สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแสดงการ พิมพ์รายงาน ในโปรแกรม smartbiz payroll นะคะ โดยพิมพ์ตามข้อ 4.4 หัวข้อย่อย 7 ค่ะ ก็คือ EXPORT ไฟล์เงินเดือนนำส่งธนาคารนะคะ ให้เราเข้ามาที่โปรแกรม smartbiz payroll เลยค่ะ แล้วก็ ตรงแถบเมนูนะคะ ให้คลิก ตรงเงินเดือนค่ะ คลิกลงมานะคะ เสร็จแล้วให้เลือกรายงาน ติดต่อข้างนอกค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรา ลงมาที่หัวข้อ EXPORT ข้อมูลค่ะ ของเราจะทำการ EXPORT เงินเดือนส่งให้ธนาคารธนาชาตินะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ EXPORT เงินเดือนส่งธนาคารธนาชาติ ดับเบิลคลิกเลยค่ะ หลังจากนั้นหน้าต่างนี้จะโชว์ขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกช่วงเดือนพิมพ์รายงานเป็นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2558 ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนจ่ายเงินเดือนเป็นปลายเดือนนะคะ ก็คือวันที่ 28 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2558 ค่ะ แล้วก็ค่าธรรมเนียม 5 บาทนะคะ เสร็จแล้วคลิกโอเคค่ะ ให้เราเลือกไฟล์ที่เราคิดว่าเราจะ ให้ เอกสารที่เราจะส่งไปให้ ธนาคารธนาชาติเนี่ยนะคะ จะเซฟไว้ตรงไหนก็ ขอเซฟไว้ที่ Drive D นะคะ เสร็จแล้วให้เลือก Select ค่ะ คลิกโอเคค่ะ หลังจากนั้นเราทำการเซฟไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกที่ Cancel เพื่อออกจากโปรแกรมนี้นะคะ แล้วก็ ปิดโปรแกรมลงมาค่ะ เข้าที่ ไฟล์ Drive D เมื่อกี้นะคะ ที่เราทำการเซฟเอาไว้ก็ ตัวนี้นะคะ จะเป็นอันที่เราใช้เซฟไว้แล้วก็ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะเห็นนะคะว่า อันนี้คือรายละเอียดที่เราทำการเซฟไฟล์ เอกสารเอาไว้นะคะ ยอดก็จะเป็น ยอดเงินเดือนก็จะเป็นของพนักงาน 3 คนนะคะ ก็คือนางสาวสุขใจ นายดีจริง แล้วก็นางสาวงามจริงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ให้เราทำการปิดออกมาค่ะ การบันทึกตามข้อ 4.4 หัวข้อย่อย 7 ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ